ช่วงแรกก็รีวิวเผื่อใครที่ลืมนะครับ <coughs> อย่างที่บอกนะครับ เรื่องสุขภาพ เรื่องสุขภาพไม่ใช่เรื่องแค่จิ๊กซอว์ตัวเดียว เหมือนที่เราพยายามพูดเรื่อง nutrient นะต้องกินอย่างนั้นอย่างนี้เหมือนที่เราได้พูดกันไปในอาทิตย์ที่แล้วคร่าวๆ หรือว่ามีเรื่องของการออกกำลังกายนะอย่างนี้เป็นต้นแต่จริงๆแล้วอย่างที่ผมย้ำตั้งแต่คราวที่แล้วว่า คร่าวๆผมใช้ว่าคร่าวๆผมย้ำก่อนนะอันนี้คือมันไม่ได้เป็นอะไรที่แบบเป็นเขาเรียกเลยนะเป็นแบบถูกต้อง 100% เพราะว่าแต่ผมมองว่าไอ้รูปเนี้ยมันเข้าใจง่ายดี จริง ๆ คือมันมีเรื่องของ อาจจะมีปัจจัยร่วมอื่นอีกด้วย แล้วก็อาจจะมันไม่ใช่เป็นจิ๊กซอว์ที่เท่ากันต้องพูดกันอย่างนี้ตรงในความเป็นจริงคือมันไม่ใช่จิ๊กซอว์ที่เท่ากันหรอกมันต้องมีชิ้นนี้ใหญ่ชิ้นนี้เล็กว่ากันไป แต่เพียงว่าให้เราเห็นว่าปัจจัยในเรื่องสุขภาพเราเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เรื่องเดียว คือเรื่องการกินไม่ใช่ มีเรื่องของการตากแดดมีเรื่องของการพักผ่อน มีเรื่องของการที่เรามีกิจวัตรอะไรกับเราแต่แม้กระทั่งเรื่องของการนอน พวกนี้สำคัญหมด เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณดีเพียงแค่การกิน แต่ว่าอย่างอื่นคุณแย่หมดเลย มันก็ไม่ได้ตอบโจทย์เรื่องสุขภาพนะครับ อย่างที่สองที่ผมอยากจะเน้นย้ำก็คือ วันนี้ เราต้องหยุดและถามตัวเองว่า สิ่งที่เราเรียนรู้อยู่ สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ย มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องไหม มัน on the right way หรือเปล่า เลิกมองว่าวันนี้มีคนเดินมากับคุณหรือเปล่า หรือวันนี้ข้างหน้าคุณมีใครที่เดินอยู่หรือเปล่า เพราะถ้าวันนี้คุณมองพยายามมองหาแต่คน คุณจะมีปัญหา เพราะอะไร common is not normal คนส่วนใหญ่ แต่เขาอาจจะไม่ได้สุขภาพดีก็ได้ เนี่ยอย่างรูปเนี้ย don't follow the majority อย่าไปตามคนส่วนใหญ่ ให้ follow the right way เพราะอะไร เพราะคนส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้ไป the right way ก็ได้ เหมือนที่วันนี้เรื่องสุขภาพ เราก็จะเห็นภาพว่าคนเกินครึ่งโลกป่วย ด้วยการทำแบบที่ทำกันมา 50 ปี 60 ปี แล้วก็ยังคงสอนแบบนั้นมาเรื่อยมา คนก็ยังป่วยมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น มันไม่ใช่ majority นะไอ้มันเป็น majority คือมันเป็นคนส่วนใหญ่ที่เป็น แต่ปัญหาคือมัน right way หรือเปล่า ถ้ามันไม่ใช่ right way เราต้องมา right way แม้ว่า right way มันคือคนส่วนน้อยก็ตามใช่ปะเพราะอะไรทุกวันนี้มีคนป่วยมากกว่า 50%เอาตีว่า 60%ตามสถิติแต่จริงๆมันมากกว่านั้นอยู่แล้ว เพราะมันมีภาวะแฝงมากกว่า 60%เพราะวันนี้เราเป็นคนส่วนน้อยนะ ถ้าวันนี้เราจะเป็นคนที่สุขภาพดีเราต้องเป็นคนส่วนน้อย เพราะเมื่อเป็นคนส่วนน้อยเราจะปฏิบัติตัวเหมือนกับคนส่วนใหญ่ได้ไหมไม่ได้ และแน่นอนสิ่งที่เราต้องเจอคือ แรงเสียดทานจากความไม่เข้าใจถูกไหมแรงเสียดทานจากคนที่ไม่เข้าใจ นี่คือสิ่งที่เราต้องยอมรับ เพราะฉะนั้นการที่วันนี้เราจะเดินทางเป็นถ้าเราคิดว่าทางที่เราเป็นอยู่ตอนนี้คือ right way ในเรื่องของสุขภาพ สิ่งที่เราต้องยอมรับคือ เราก็ต้องเจอแรงเสียดทานจากคนที่ไม่เข้าใจ เราก็คงไม่ต้องไปโกรธเขาหรอกครับ เพราะว่าเขาไม่เข้าใจเขาอยู่ใน majority แต่วันนี้เราถ้าเราเชื่อว่าเราเนี่ยเราเดินต่อครับ แล้วทำให้เขาเห็น เพราะอะไรอย่างที่ผมบอก วันนี้เราอยู่แต่ฝั่งขวา พีระมิดโภชนาการ <coughs> กินแป้งให้เยอะผลไม้กินไขมันกินโปรตีนให้น้อยทั้งทางที่ร่างกายเราต้องการโปรตีนมากเป็นอันดับ1ไขมันเป็นอันดับ2วิตามินเกลือแร่เป็นอันดับ3 carb เป็นอันดับ4แต่ในขณะที่ โภชนาการดันบอกให้เรากิน carb ให้เยอะ ทั้งทางที่ร่างกายเราโคตรจะต้องการแบบน้อยมากๆเลย เพราะมันคือสิ่งที่ตรงกันข้ามเห็นไหม majority ฝั่งขวาคือ majority คนส่วนใหญ่ทำฝั่งซ้ายมันคืออะไรมันคือ the right way เพราะร่างกายเราเป็นไงเห็นไหมผมจะพูดเสมอว่าให้ถามร่างกาย เราอย่าไปถามคนอื่นให้กลับมาถามตัวเราเองร่างกายเราเอง ว่าร่างกายมันต้องการอะไรเห็นไหมร่างกายมันต้องการอะไรโปรตีนไขมัน วิตามินเกลือแร่ยังต้องการมากกว่า carb เลย แต่วันนี้เราถูกสอนให้กิน carb ไปเยอะนี่คือสิ่งที่มันผิดพลาดมันคือสิ่งที่เรากำลังไล่ตาม majority ที่คนก็ป่วยมากกว่า 50% ที่ตามเดินตาม เห็นไหมครับ คอนเซปต์ ความคิดในเรื่องของการป่วยเราก็ต้องเปลี่ยน ถามว่าทำไมต้องเปลี่ยนเพราะเมื่อก่อนเราเชื่อว่าอ้วนก่อนถูกปะเราค่อยมีภาวะ hyperinsulin เหมือนที่ผมพูดไปแบบละเอียดในอาทิตย์ที่แล้ว แต่วันนี้มันมีความเป็นจริงไม่ใช่ความจริงคืออะไรวันนี้แค่วันนี้คุณทำพฤติกรรมทางสุขภาพที่ไม่ถูกต้อง คุณก็ป่วยแล้ว คุณก็จะมีภาวะ hyperinsulin มาเรียบร้อย ก่อนที่จะอ้วนฟังดีๆนะยิ่งคุณหนูฟังมาเมื่อไองานประชุมเมื่อเช้าเมื่อช่วงกลางวันคุณจะพบแล้วว่าเขา major ของเขาคือเขายังมีความเชื่อเดิมๆว่าต้องอ้วนก่อน เราค่อยเป็นเห็นไหม เขาพูดอย่างนี้เลย major มันคือ opportunity แต่พอผมถามถ้าฟังนะผมก็ถามบอกอ้าวแล้วทำไมคนผอมแล้วยังเป็นเบาหวาน แล้วจะอย่างนี้จะ test ยังไงเนี่ยเมื่อเขาไม่อ้วนเขาก็ไปอ้างเรื่องอะไรเรื่องของยีน มันมียีนมันเลยทำให้แบบ ไม่พอว่าไงคุณหนูใช่ป่ะจะพูดเมื่อกี้ ใช่ป่ะไม่ใช่ ได้ยินเสียงแทรกขึ้นมา อ่ะไม่มีอะไรนะโอเคเพราะในความเป็นจริงคืออะไรในความเป็นจริงคือคุณเกิดภาวะ hyperinsulin ก่อน แล้วคุณก็เข้าลู่ โรคภัยไข้เจ็บต่างๆนานาพวกนี้ คุณถึงค่อยอ้วนเพราะอ้วนมันเป็นแค่อาการร่วมของการที่คุณเป็น hyperinsulin คำว่าอาการร่วมแปลว่าจำเป็นต้องเป็นไหม ไม่จำเป็นแต่อาการร่วมมันมีเท่านี้คุณลองคิดดู อาการร่วม คุณอ้าปากมาคุณเป็นโรคเหงือก ผมก็เห็นละผมก็เนี่ยคุณน่าจะเริ่มอ้วนละคุณน่าจะมีภาวะ hyperinsulin ละ เห็นภาพอะไรบางอย่าง แต่ถามว่าทุกคนที่เป็น hyperinsulin จำเป็นต้องเป็นโรค เหงือกไหม ไม่จำเป็น แต่บางคนอ้าปากมาผมเห็นแล้วอ้าวเนี่ยคุณเป็น มันคำว่าคืออาการคำว่าอาการไม่จำเป็นต้องมีทุกคนแต่ถ้าคนที่มีอาการแบบนี้มันเป็นตัวชี้ให้เห็นว่าคุณมีความเสี่ยงละคุณมีภาวะ hyperinsulin ละ พอคุณมีภาวะ hyperinsulin สิ่งที่เริ่มต้นมาก็คือมีภาวะอะไร อักเสบ พอคุณอักเสบคุณเป็น acute แต่ถ้าคุณไม่แก้ มันก็จะกลายเป็น chronic พอเป็น chronic คุณก็ป่วยเลยคราวนี้เห็นปะเป็นโรคหัวใจเป็นรูมาตอยด์เป็น autoimmune เป็น cancer อะไรก็แล้ว เพราะสิ่งที่เราต้องเข้าใจเราต้องเปลี่ยน mindset ให้ถูกต้องคือวันนี้ไม่ต้องรอให้อ้วน แค่วันนี้คุณทำพฤติกรรมที่ไม่ดีต่อสุขภาพ hyperinsulin เนี่ยมันมาเรียบร้อยแล้ว พอมันมีภาวะ hyperinsulin โรคทุกโรควิ่งออกจากจุดสตาร์ททั้งหมด ก็ขึ้นอยู่ว่าวันนี้คุณจะเชียร์ใคร <laughs> ขึ้นอยู่วันนี้คุณจะเชียร์ใครเป็นพิเศษใช่ไหมแล้วคุณเชียร์เบาหวานเบาหวานเข้าก่อนคุณเชียร์หัวใจหัวใจเข้าก่อน แต่ว่าคำว่าเชียร์ไม่ได้แปลว่าไอ้ตัวที่อื่นมันไม่เข้าเส้นชัยนะตัวอื่นมันก็วิ่งเข้าเส้นชัยเหมือนกันถ้าตราบใดที่คุณยังไม่เปลี่ยนแปลงตัวเอง โรคทุกโรคพร้อมที่วิ่งหาคุณ ไม่ว่าคุณจะอ้วนคุณจะผอม แต่ตราบใดที่พฤติกรรมทางสุขภาพคุณไม่ถูกต้อง มันคือจุดเริ่มต้นทั้งหมด นะครับ ทีนี้ บางคนบอกว่า หมอแค่เมื่อเช้าเขาก็พูดอยู่ว่าต้องดูเรื่องความอ้วนนะ ความอ้วนมันเป็น major ผมคำถามว่า ถ้าวันนี้คุณบอกว่าความอ้วนเป็นเหตุผลหลัก ในการที่วันนี้คุณจะป่วยไม่ป่วยคำถามคือ แล้วคุณตั้ง indication ในการดูว่าคุณมีภาวะของ metabolic syndrome
ฟังสัมมนา
นะครับ คุณ
ฮะเป็นไร
ตั้
เป็นไร
ง
อ๋ออย่าเพิ่งเดี๋ยวแม่ทำฟังสัมมนาอยู่
เดี๋ยวใครผมไม่แน่ใจใครพูดรบกวนปิดไมค์ด้วยนะครับ
มัน เขาก็ว่ามันอ่ะ
โอเคขออนุญาตปิดนะครับ อ่ะโอเคเพราะ คำถามคือในเมื่อคุณบอกว่าการชั่งน้ำหนัก เป็นเรื่องที่สำคัญการลดน้ำหนักเป็นเรื่องที่สำคัญคำถามคือ ทำไมเงื่อนไข หรือการ diag criteria ว่าวันนี้คุณมีภาวะหรือคุณมีความเสี่ยงในภาวะเป็น metabolic syndrome จึงมีเรื่องของความอ้วนเพียงแค่ข้อเดียว เห็นภาพไหมใน5ข้อนี้เขาขอ3ใน5แปลว่าคุณมีความเสี่ยงแล้วแต่เรื่องของความอ้วนมีเรื่องเดียวที่คุณพูดถึงหัวข้อเดียวที่การพูดถึงก็คือการวัดรอบเอวผู้ชายมากกว่า40ผู้หญิงมากกว่า35นิ้วข้อเดียวเองครับ แต่ที่เหลือ ไตรกลีเซอไรด์ HDL Hypertension Fasting Blood Sugar มันอ้วนตรงไหนอะไอ้4ข้อนี้ คนไม่อ้วนก็เป็นถูกไหมฮะ ผมเชื่อเนี่ยจริงๆอาจจะคนที่อยู่ในนี้สี่ท่านหรือคนที่ ค่อยมาฟังย้อนหลัง คุณจะพบว่าไอ้4ตัวเนี้ยมันไม่จำเป็นต้องอ้วนก็ได้นะบางคนผอมเจาะมาก็พุ่งแบบไตรกลีเซอไรด์ก็พุ่ง HDL ก็ต่ำ ความดันก็มีบางคน ยังไม่ต้องพูดถึงน้ำตาลตอนเช้าเลย เห็นภาพยังครับ เวลาที่เราพูดเราก็พูดแต่ว่าให้ดูอ้วนดูอ้วนแต่ในความเป็นจริงพอไปดู criteria มันมีเรื่องความอ้วนอยู่แค่ตัวเดียว แล้วก็อีก4ข้อนี้ไม่เกี่ยวอะไรความอ้วนเลยเกี่ยวกับผลเลือด แล้วเขาขอ3ใน5 นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นผมหนึ่งพูดหลายๆครั้งใน ไหนพูดเราพูดจบมันมีความย้อนแย้งกันในการวินิจฉัย คุณบอกอ้วนเป็นเรื่องใหญ่แต่คุณมี criteria แค่เรื่องเดียวของความอ้วนที่เหลือคุณเป็นเรื่องของผลเลือดหมดเลยซึ่งผลเลือด มันไม่ได้บอกว่าคุณอ้วนไม่อ้วน เห็นภาพไหมฮะเพราะอาการอ้วนจึงไม่จริงๆมันไม่ได้เป็นตัวที่บ่งบอกอะไรมันเป็นแค่อาการร่วมเฉยๆนะครับ อย่างเรื่อง IFF ที่ว่าที่คุยไปที่แล้วคืออะไรมันคือการทำ พฤติกรรมการทานอันนี้เราพูดถึงในเรื่องของอาการพฤติกรรมการทานในช่วง 24 ชั่วโมงหรือการใช้ชีวิตในแต่ละวันของเราก็คือช่วงที่ไม่กิน กับช่วงที่กินไม่ได้บอกให้อดอาหารนะ บริหารช่วงที่ไม่กินแล้วก็บริหารช่วงที่กิน ก็คือ intermittent fasting and feeding ที่มาของคำว่า IFF